คุณพ่อคุณแม่คะ ความรุนแรงใดๆ มันไม่สามารถแก้ปัญหาตลอดไปเช่นใด เสียงตะคอก การด่าทอ และไม้เรียวก็เช่นกันค่ะ เด็กคนไหนที่ดื้อ ก้าวร้าว เป็นสัญญาณบอกว่าเด็กคนนั้นเขาอยู่ในโหมดที่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจเขา คลิปนี้สำคัญมาก ดูให้จบแล้วแชร์ต่อด้วยค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าตีหนู ยิ่งตีลูกยิ่งดื้อ เสี่ยงพฤติกรรมดื้อต่อต้าน คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่รู้สึกว่าเหนื่อยใจกับพฤติกรรมของลูกเหลือเกิน พูดแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลยต้องใช้วิธีการลงโทษนี่แหละ รู้ไหมคะว่ายิ่งใช้ความรุนแรงลูกของเรายิ่งดื้อค่ะ และถ้าปล่อยไปโดยที่ไม่แก้ไขนะคะ ลูกของเราเขาอาจจะเสี่ยงมีพฤติกรรมต่อต้านในระยะยาว เราจะเหนื่อยกว่านี้หลายเท่าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เด็กทุกคนเนี่ยมีพฤติกรรมดื้อตามวัยของเขาอยู่แล้ว ยิ่งในช่วง สองถึงห้า ขวบเนี่ยค่ะ แต่พอโตขึ้นเนี่ยอาการดื้อเหล่านี้มันก็จะค่อยๆหายลงไป อันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้ากลับกันนะคะ เด็กที่มีพฤติกรรมดื้อต่อต้าน มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โดยที่เราสามารถที่จะสังเกตอาการเด่นชัดได้ก็คือ หนึ่ง มีอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวตลอดเวลา สอง หงุดหงิดและอารมณ์เสียง่าย สาม ชอบเถียงเพื่อเอาชนะ สี่ ท้าทายและฝ่าฝืนคำสั่งหรือกฎเกณฑ์บ่อยๆ ห้า โกรธและไม่พอใจบ่อยๆ หก มีความฝังใจเจ้าคิดเจ้าแค้น เจ็ด มักจะโทษและโยนความผิดให้คนอื่นบ่อยๆคุณพ่อคุณแม่คะ และนี่ก็เป็นลักษณะที่เด่นชัดที่เราสามารถจะสังเกตลูกของเราได้นะคะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พฤติกรรมดื้อต่อต้านของเด็กเนี่ยค่ะ พบมากขึ้นเรื่อยๆ และมันเป็นความผิดปกติทางด้านพฤติกรรมของเด็กค่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อว่า พฤติกรรมดื้อต่อต้านเนี่ยเบื้องต้นมันมาจากสาเหตุอะไร จากอารมณ์พื้นฐานของตัวเด็กเอง จากการเลี้ยงดูของพ่อแม่ อย่างเช่น วิธีการลงโทษที่ไม่เหมาะสม กฎระเบียบที่ไม่สม่ำเสมอของพ่อแม่ ทำให้เด็กเนี่ยค่ะเกิดความสับสน มีความขัดแย้งในใจ จากสภาพแวดล้อม อย่างเช่น มีปัญหาและความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ไม่ดี หรือว่าครอบครัวมีการใช้ความรุนแรงแบบนี้เป็นต้นนะคะ
ไม่งอแงไม่เอาของเล่นนะคะ ไม่งอแงนะหยุดร้อง
คุณพ่อคุณแม่คะ และนี่ก็คือวิธีสังเกตว่าลูกของเราเนี่ยเข้าข่ายพฤติกรรมดื้อต่อต้านหรือเปล่า ลองสังเกตลูกของเราดูนะคะ เพื่อที่จะหาวิธีการแก้ไขที่เหมาะสม ถ้าลูกของเราเนี่ยเข้าข่าย แต่เราเนี่ยปล่อยไม่แก้ไข ลูกของเราก็จะเสี่ยงที่จะเป็นพฤติกรรมดื้อต่อต้าน ในอนาคตค่ะ
โดนแน่นอน
เอาวันนี้ไม่ได้เกินไป เอาวันนี้ไม่ได้เกินไป
คุณพ่อคุณแม่คะ ย้ำอีกทีค่ะว่าเด็กคนไหนที่ก้าวร้าว เป็นสัญญาณบอกว่าเด็กคนนั้นอยู่ในโหมดที่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจเขา
ไม่ร้องสิไม่ร้อง
เราต้องใช้ความอดทนและจิตวิทยาในการจัดการกับลูกนะคะ
ไม่ร้องไห้นะไม่ร้องไห้นะแม่รักหนูนะ
เลือกวิธีการให้เหมาะสมกับลูกของเราค่ะ
แม่รักหนูเนาะ แม่รักหนูนะคะ
ทบทวนว่าตอนเราเป็นเด็ก
ไม่ร้องไห้นะคะ
เราอยากได้พ่อแม่แบบไหน ลูกของเราก็เช่นกันค่ะ
แม่รักหนูนะคะ
เปลี่ยนจากความรุนแรงเป็นเข้าใจลูกใจดีแต่ไม่ตามใจ ลดความรุนแรงกับลูกเท่ากับลูกโตไปไม่เกิดปัญหานะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ